สวัสดีครับพบกับผม Gmcgamer ครับวันนี้อยู่กันในเกม Rust เถื่อนเซิร์ฟ VC นะครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ นะ ก็ เซิร์ฟนี้ก็มีคำสั่ง อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอเช็คคนก็ไม่16คนนะ เซิร์ฟนี้ก็มีคำสั่ง starter นะ starter ได้ธนู ที่นอนแล้วก็ stone chest มีแล้ว เซิร์ฟนี้มีระบบ TP ใช่ แล้วก็มีระบบ warp นะครับ ก็เซิร์ฟนี้ก็ตาของไม่ตก มาเพื่อเป็นพิสูจน์ เนี่ย ของสุ่มตกปะวะ หายอ่ะนั่นไงของสุ่มตก อ้อของสุ่มตก2ช่องลืมบอกไปแล้วไงของกู ไม่เป็นไรฟาร์มมา กระตุก โอ้ยกระตุกเว้ย คำสั่ง warp อ่ะเดี๋ยวผมจะ warp ให้ดูอ่ะ เพราะแน่ใจว่า warp มันไม่ bug เอา warp โดมก่อนเลยให้ดู นี่ warp มาแล้ว warp โดม ใครเอ่ย K F D A K เกอร์2 4 4อ้าวยิงผม เฮ้ยช่วยกูด้วยมีคนรอยิงกู ยิงผมเลยเอื้อ ความโหดร้ายของคนในเซิร์ฟ กูไม่น่าทดสอบเลย เราไปต่อกันที่สมอเราไปทดสอบกันที่สมอต่อ วันเวลาไม่เคยแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เอ้ยปัญหาเอื้อ เราก็ ไปต่อกันที่วาฟาร์มเลยแล้วกันนะครับ บายวาฟาร์ม นี่กูมาแจกคิวใช่ไหม ฟาร์มไหน ฟาร์มนี้ ฟาร์มข้างสมอกระตุกเอเพียตก มันก็ไม่มีอะไรนะ เราก็วาร์ปบิกกันไปต่อกันเลย
โหลครับโหลครับ TMR ครับ จะเข้าแชร์เหรอครับ
ปิดไมค์หนะครับ
โหลครับ
ปิดไมค์หนะครับ ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ครับ เราวาร์ปตอนที่ฟาร์มหมี <laughs> อ๋อเขียนผิด กงพิการอะไรไม่รู้จัก ว่าแต่กูได้รู้จักแน่เลยเหี้ยไปดาว ฟาร์มหมีมันมีอะไร ที่ทำให้คนนั้นต้องติดใจ โอ้ยไอ้เหี้ยกระตุก มึงมีเหี้ยไหม ไม่มี ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปั๊บ ความสงบสุขพบได้ที่ฟาร์มหมีโรบิกทาว เราฟาร์มยิงคนกันดีกว่าเราจะโดนเขายิงหรือเราจะได้ยิงเขา ไปติดตามชมกันเลย มาเรามาทดสอบ แม่นยำเหมือนจับชาย ไม่โดน จับชาย จับแล้วทายเฮียยิงเฮีย แล้วบ้านผู้ใดข้างหลัง เราจะไม่ยุ่ง เราจะไปตอนที่ ว่า PVP อะไรไม่รู้เรื่องไหนไม่เห็นจะเจอคนสักคนหนึ่ง อะไรไม่รู้ เดี๋ยวไหนๆก็มันว่า PVP 2น่าเกิดแถวนี้หรือเปล่าปะไหนครบ จะมาดูคำสั่งอื่นๆในเซิร์ฟกันเลยนะครับ แอะมันเกิดห่างไกลแค่นิดเดียว มันจะวาร์ปสร้างวาร์ปไปให้มันใหญ่ๆหน่อยแอด โอเคครับทับบายทับบายคือซื้อของ แล้วก็ทับมันนี่ มันมีนี่ มีตังค์อยู่580ฮะ วัด ติดลบ ชิบหายเลยทำเหี้ยเนี่ย เรื่องนี้บอลจะไม่ยุ่ง โอเค เบ็ดไป เรื่องนี้จะมายิงหมูกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยหมูน้อยหมูน้อยหยุด ว้าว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  ว้าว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  ไอ้หมาโง่มานี่ ยิงมันโอ้โหร้องอย่างแมวเลย ในคำสั่งเซิร์ฟนี้มันก็หมดแล้วอ่ะ ผมก็ไม่รู้ ว่าจะทำอะไรต่อนะ ผมนึกอะไรดีๆออกแล้วไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวกูตาย ดูว่านี่ครับ PMC ครับโปรไม่เราไปดูกัน เนื่องจากเราอยากตรวจสอบกับเขานะครับ เราก็ต้องทำการ PMC P U H PMC เหี้ยเนี่ย What the fuck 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 you man P U H PMC อะไรสักอย่างไม่รู้ครับ เราทีพีไปหาแฮกเกอร์ดีกว่า ไปแล้ว บึ๊บอ้าว ลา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  โอ้โหอะไรขึ้น ว้าว ปั๊บ มาเฮียแกทำให้ฉันดูโง่ หมาดูดหมูเอ้ย เอ้ยเรา ไปตุยตุดหมูกัน ไปหมูน้อยหมูน้อยไปเลย วิ่งวิ่งวิ่ง ไปดูดไข่หมูกัน ว้าว เนี่ยหมู เมื่อเราใช้หมู แผนการนี้ก็ยังไม่สำเร็จหาคนไม่ได้ โอ้ใช้หมูไปหาเขาว้ายหมูน้อย นี่คือแผนหลอกลวงปวงประชา ชาวรัฐ พอแล้วไป ช่วงนี้ หนาว ต้องขออภัยนะเรื่องจาม องไอจงจาม เอ้ยอย่ายิงผม อ้า เอ้ยอย่ายิงผม โอ้ย อย่ายิง อย่ายิงนะ จะยิงกันทำไม กูถ่ายคลิปแบบสุดๆกูถ่ายคลิปแบบไปกูไปบริสุทธิ์ตัวกูไม่ได้เหรอ กูต้องมาวิ่งหนีหลบลูกกระสุนเอื้อ โอ้ยชุดพังมาแล้ว เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง นะ เซิร์ฟนี้เถื่อนจริงๆ กูมีเรื่องจะฟ้องแอด ถ้าเสียงที่บ้านก็เสียงดังยังไงผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ พอดีว่า ก็ไม่มีอะไรมากบอกรักผัวใช่ไม่ใช่ เฮ้ยแค่นี้จะมาทำกูเหรอไม่ดีแน่กูหรอก เดี๋ยว มีเหี้ยกิน เหี้ยนี่แดกไม่ได้ เดี๋ยวตั้งหลักก่อนจะไปไหนดี เดี๋ยวก็กดทับ FF มันก็ ไม่รู้นะอะไรคำสั่งอ๋อ ทำไมกูกดแล้วกูแลกถึงเอาไม่แกไม่มีก็เถอะ ไม่เป็นไรเราปรับเป็นเหมือนเดิม วันนี้อากาศดีจริงๆอุ้ยกระตุก อากาศใสหัวใจชื่นบาน โอ้ยกระตุกเว้ย ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง เซิร์ฟนี้ก็ฟาร์มคูณนะ ฟาร์มคูณ2ขึ้น เสียงครับ เมื่อกี้ยายมา ถาม ฟู ดูตรงรูปเมาส์ให้ดีมีเหี้ยหมุนอยู่ เนี่ยครับ อักขระก่อนตาย แล้วหลังจะมาโชว์เดสก์ท็อปกากๆให้ดู โอ้ยอยู่ดีก็เลือดไหล โอ้ยอยู่ดีก็รู้สึกง่วงขึ้นมา งั้นผมก็ พอรู้สึกง่วงแล้วก็อยากจะ ปิดคลิป <laughs> แล้วยังไงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็กด Subscribe นะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผมด้วยนะ เพื่อให้ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยนะครับ ขอบคุณครับ